สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสำบายดีกันบ่มื้อนี้ก็จะพามาเปิดถุง ของขวัญให้กับสามีนะคะเป็นของขวัญวันพ่อเนาะวันที่ 19 มิถุนายนนะคะ ปีนี้เนาะ 2022 ก็เลย สั่งซื้อ เสื้อผ้า ของ H&M มาให้เมลีนานำเด้อค่ะแล้วก็รองเท้าเพิ่นเนาะ ก็สั่งให้สามีนี่เป็นของ JCPenney นะคะ JCPenney นี่เราสงสัยว่า store อยู่เนวาดาเพิ่นส่งมา เพิ่น ส่งขึ้นไปทางแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียส่งมาให้ ทางรัฐที่รถอยู่ นิวเม็กซิโกทั้งๆที่นิวเม็กซิโกอยู่ติดกับเนวาดานะคะแล้วเป็นหยังเนวาดาคือบ่ส่งเข้าเม็กซิโกเนวาดาคือส่งขึ้นไปแคลิฟอร์เนียนะคะแล้วแคลิฟอร์เนียตีกลับมาหาโรสที่โรสเห็นคือว่า เวลาเราสั่งของออนไลน์แม่นบ่เราจะเห็นในการอัปเดตชิปปิ้งของเขาว่ามันขึ้นไปหม้องใดแหน่อิหยังแหน่นะคะแต่ว่าของH&M นะคะ H&M เพิ่นสิมาจากทาง เท็กซัสอยู่แล้วนะคะจะรู้ว่าเพิ่น store ของเพิ่นน่ะอยู่เท็กซัสอยู่แล้วนะคะเพิ่นก็จะส่งมาของเพิ่นปกติแต่ว่าของ H&M อะเพิ่นจะมาส่งรถในวันจันทร์เนาะมื้อนี้วันเสาร์แล้วทีเนี้ยของ JCPenney อะก็จะมาส่งรถในวันอาทิตย์ รถก็เลยแบบว่าอุ๊ย บ่แน่ JCPenney อาจจะโผล่มามื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้นั่ง live stream ก็เลยลืมว่าของ JCPenney เพิ่นสิมานะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่า H&M กับ JCPenney มาพร้อมกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ในการสั่งออนไลน์ของแต่ละ store นะ เขาก็จะมีในการชิปปิ้งฟรีถ้าเราซื้อ 75 เหรียญขึ้นไปนะ ตรงนี้เนาะเราก็ได้ค่าส่งฟรีนะคะในชุดเดรสที่โรสใส่อยู่เหมือนกันนะคะ ชุดเดรสที่โรสใส่อยู่มันเป็น smock เนาะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งนะคะให้เบิ่งแค่นี้พอเนาะแล้วมันก็สิยาวไปถึงครึ่งขานะเนื้อผ้าใส่สบายนะคะนุ่มนิ่มยืดหยุ่นใส่สบาย แล้วทีเนี้ยโรสก็สั่งตัวนี้มานะสามีก็บอกว่าฉันดีใจนะที่เธอน่ะสั่งเสื้อผ้าของเธอมานำบ่ได้สั่งให้แต่ฉันกับลูกเออเพิ่นว่าจั่งซี้ เราก็เลยบอกว่าคันซั้นฉันเปิดถุงเลยเด้อ เลาบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยคันว่า store ทางที่ JCPenney อยู่เนวาดาฉันก็แปลกใจคือกันว่าเป็นหยังเขาส่งขึ้นไป CA แล้วเป็นหยัง CA คือตีกลับมาอยู่นี่ของมันบ่ครบหรือว่าจั่งใดนะคะเออตรงนี้เราก็เลยเปิดถุงเลยนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งรองเท้าของเมลีนานะคะ รองเท้านี่ของเมลินา เมลินามักหลาย มักสีนี่ มักสีชมพูอ่อนๆ ใส่ใหม่เด้อค่ะ สีน้ำเงินบ่เอาแล้ว อันนี้เป็นโตเก่าของเมลินานะคะ ไซส์เก่าของเมลินานี่ไซส์ 6 นะคะ ใส่บ่ได้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นฝืนใส่ นิ้วเพิ่นก็สิโผล่ออกมาข้างๆ เนี่ยนะคะ เท้าเพิ่นก็ยัดบ่เข้า ตีนเพิ่นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ คู่เก่าของเมลินา นี่คู่ใหม่นะคะ 7 ครึ่ง คู่ใหม่ของเพิ่น นี่คู่เก่า เมลินามักหลาย มักรองเท้าแบบนี้ มักแฮง หน้าหนาวก็ใส่เด้อค่ะ แล้วก็สั่งเสื้อมาให้เมลินานะคะ เสื้อหมากกะแลงเพิ่น สามโตนะคะ มันมาสามโตเนาะ แพ็คสามโต เนี่ยค่ะ รถสั่งซื้อเสื้อผ้านะคะ รถ เขาบอกไว้เลยว่ารถจ่ายด้วยบัตรของรถเองนะ บ่ได้ใช้บัตรสามี บ่ได้ใช้บัตรร่วมจอยกับสามีนะคะ รถใช้บัตรธนาคารของรถเองเนาะ ที่รายได้ที่รถได้มาจากยูทูบแหน่ จากสามีเพิ่นให้แหน่จั่งซี้แหม สามีเพิ่นให้ เพิ่นก็ให้ทุกอาทิตย์นะคะ ให้อาทิตย์ละ 100 เนาะ ก็ 400 ต่อเดือนนะคะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะ เพิ่นให้มา บางครั้งเพิ่นก็ให้เงินทอนจั่งซี้ เหลืออยู่ 10 กว่าเหรียญ หรือบางซั้น เหลือจากที่ซื้อของ 20 30 หรือ 40 หรือ 60 จั่งซี้ ลาวก็ยัดให้จั่งซี้แหม รถก็เก็บเล็กผสมน้อย แล้วรถก็เอาไปฝากธนาคารนะคะ มันก็ได้นะคะทุกคน แล้วรถก็ได้รายได้จากยูทูบนำเนาะ รถก็เลยนำเงินเนี่ย เอามาซื้อของวันเกิดให้เพิ่น ปีหนึ่งสิมีอยู่สองหรือสามครั้งที่ว่ารถซื้อให้เพิ่น เป็นของขวัญวันเกิดแหน่ เป็นของขวัญคริสต์มาสแหน่ เป็นของขวัญวันพ่อที่รถจะให้เพิ่นนะคะ เนี่ยเนาะ แล้วก็ซื้อกางเกงให้แสบมาสามโตนะคะ แล้วเป็นแบบว่า ถ้าเป็นของแสบนะคะ แสบจะได้อยู่เรื่อยๆ นะ รถจะสั่งให้แสบอยู่เรื่อยๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะสั่งให้เจ้าของนำแหน่ ถ้าเกิดว่ามันบ่ครบ 75 จั่งซี้ บางทีก็สั่ง 100 กว่าก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ กางเกงให้แสบนะคะ ก็จะเป็นเสื้อของสามีนะคะ เสื้อของสามีเดี๋ยวนี้เพิ่นอ้วน แต่ก่อนเพิ่นใส่เรกูลาร์ปกติธรรมดานะ แต่เพิ่นอ้วนแล้วทีนี้มันจะติดพุงเพิ่น พอเพิ่นอ้วนปุ๊บ ไหล่เพิ่นก็สิขึ้นแม่นบ่ โตเพิ่นก็สิอ้วนขึ้น แล้วทีเนี้ย จากที่มันเคยอยู่เคิ่งสะโพกจั่งซี้ ชายเสื้อ มันก็สิบ่ขึ้นอยู่ มันก็สิบ่อยู่สะโพกแล้วเด้ มันก็สิขึ้นมาอยู่ใต้สะดือเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็ต้องดึงเสื้อลงอะนะ ข้อยก็เลย สั่งซื้อแบบเสื้อไซส์เดิม แต่ว่า tall นะคะ ความสูงเนาะก็เป็น MT เนาะเป็นความสูงของเพิ่นนะคะ แต่ว่ามันเพิ่นบอกว่า มันใหญ่มันยาวเพิ่นน่ะพอเพิ่นเอาไปใส่แล้วนะคะ ใส่ได้พอดี บ่คับบ่ฟิตหน้าท้องบ่ฟิตแล้วก็ข้างๆบ่คับ แขนบ่คับไหล่บ่ตึงนะ แล้วก็ชาย ชายนี่บ่ต้องคอยดึง โอ้เลาบอกว่าดีเลยฉันมัก ฉันก็คิดว่ามันใหญ่ ฉันเห็นแล้วมันใหญ่ ฉันมักเลย อันนี้เหมาะสำหรับคนโตใหญ่นะ ตัวไซส์ตัวคำว่า ST MT LT T หมายถึงความ tall ความสูงนะคะ ตัว M ก็ M ก็หมายถึง medium นะคะไซส์ medium ไซส์กลางไซส์ S ไซส์ small นะคะนะตัวนี้เนาะเราบอกว่าโอ๊ยพอดีเลยฉันมัก ฉันมัก ฉันมองแล้วฉันคิดว่ามันใหญ่ไป เราเอาไปใส่เราเอาไปลอง เราบอกโอ๊ยฉันมัก เนี่ยค่ะ พอดีเราเลยนะคะบ่ต้องแบบ คอยดึงเสื้อ เนี่ยค่ะ สีนะคะซื้อมาให้เพิ่น กางเกงตัวหนึ่งกางเกงยีน กางเกงยีนนี่ ความผิดข้อยนะคะข้อยจิ้มไซส์ผิดข้อยต้องเอาไป คืนไป return ที่JCPenney Store นะมันสามารถเอาไป return ที่ JCPenney Store ได้นะโดยที่ว่าเราบ่ต้องแบบส่งเมลไป คืนให้เขา ถ้าส่งเมลไปก็ ต้องส่งไปที่ NV นะคะเนวาดาเนาะเนี่ยค่ะ ก็ซื้อให้เลา แล้วก็กางเกงตัวหนึ่งนะคะในการที่ส่ง return ไปเนาะ มันสิมีใบเสร็จมาให้เราใบสลิปใบเสร็จอะมาให้เราเราก็ต้องแนบใบเสร็จใบสลิปอะใส่เข้าไปในถุง ถุงกางเกงนะคะที่เราจะใช้ในการ return หรือแนบไปว่าเราขอ return นะขอ refund ขอ refund เป็นเงินคืนหรือว่าซั้นเราก็ขอเป็นกางเกงยีน ใส่ใหม่มาแต่ว่าของเพิ่นน่ะมันจะมี30คูณ34 34คูณ30ข้อยจำสลับกันข้อยก็เลยจิ้มผิดมานะคะทุกคนพอข้อยจิ้มผิดมาก็กลายเป็นว่า ก็ต้องเอาไป return นะ บางทีแบบใน store อะมันบ่มีไซส์นะคะหรือว่าอยู่ในออนไลน์มันมี มันก็สิเป็นแบบว่า ถ้ามันบ่มีไซส์เลยจั่งซี้เขาสิรีเงินให้ refund เงินให้เราถ้ามันมีไซส์อยู่จั่งซี้เขาจะถามว่าเราจะเอาบ่หรือจะเอาเป็นเงินกลับคืนจั่งซี้แหม เดี๋ยวมื้อนี้รถก็จะ พากันไป ที่เดอะมอลล์เนาะเพื่อเอากางเกงยีนอะ เอาไป return เพราะว่าอยากให้เพิ่นได้กางเกงยีนเพิ่มนะคะเพิ่นมีรีไวอยู่3โต แล้วเพิ่นก็มีจอนแต่ว่าจอนน่ะกระเป๋ามันตื้นเราก็จ่มแล้วจ่มอีกนะคะ เราก็เลยสั่งตัวใหม่ให้เลากระเป๋ามันเลิกๆแหน่จักหน่อยบ่ได้สั่งจอนนะคะ สั่งของแบรนด์อื่นให้เลาในราคา 60 กว่าเหรียญคือกันนะคะคล้ายๆกับลี่คล้ายๆกับลี่แต่บ่แม่นลี่นะคะเป็นของแบรนด์อื่นเนาะอยากให้เลาได้ใส่ของแบรนด์อื่นลองแบรนด์อื่นเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมักแบรนด์นี้นะคะเราก็เลยลองสั่งให้เลาหลังจากนั้นเด้อค่ะ ก็สิพากันไปนะคะหลังจากที่เฮ็ดคลิปเนี่ยนะคะก็จะพากันไปเอา เกงไป return เนาะ เพื่อเอาตัวใหม่ถ้าบ่มีไซส์ก็คงจะต้องเอาเงินคืนนะคะเอาเงินคืนแล้วก็ เอาลี่ให้เลานะคะเนาะเพราะว่า วันพ่อสิถึงแล้วเนาะก็เลยจัดให้เลาแหน่จักหน่อย ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าครั้ง เพราะ <coughs> รถเห็นเสื้อผ้าของเลาเนี่ยเวลาที่รถรีดเนาะรถสิรีดเสื้อผ้าทุกอาทิตย์ คอปกเลาเนี่ย <coughs> สิมักขาดเด้อค่ะ คอปกตรงเนี้ยสิมักขาด หรือบ่ซั้นก็สาบเสื้อตรงเนี้ยล่ะค่ะ มันสิมักขาดนะ หรือบ่ซั้นก็ขาดใต้ขี้ตะแลจั่งซี้แหมขาดชายจั่งซี้แหม เวลารถเอาไปใส่เครื่องปั่นน่ะปั่นแห้งอะมันก็ ตรงใดมันหนักๆตรงใดมันแข็งๆมันก็จะไปถูกับไอ้เนี่ย ถูกับ เครื่องปั่นแห้งน่ะแหมเข้าใจบ่เครื่องปั่นแห้งมันสิ วนแม่นบ่มันก็สิไปถูกันแล้วมันก็สิขาดจั่งซี้ รถก็เลยว่า จัดให้เลาแหน่จักหน่อยนะคะซื้อเสื้อผ้าให้ผัวเนาะ ในวันที่สำคัญนะคะถามว่าเลาซื้อให้เราเยอะบ่ เลาจ่ายให้นะแต่ว่าให้เราไปเลือกซื้อเอาเองนะคะแต่ว่าเลาจ่ายให้นะ สามีรถ แต่ก่อนรถคิดมองว่าเลาเป็นคนขี้เหนียวนู่นนี่นั่นแต่พอหลังๆมาเนี่ย เลาให้ เลาเห็นว่า รถอยู่แต่กับบ้านแล้วก็มุ่งหน้าเฮ็ดช่องอีกช่องหนึ่งจั่งซี้แหม แล้วรถก็ เลี้ยงลูกเนาะ เวลารถอยากจ่ายอิหยังจั่งซี้ รถสิบอกเพิ่นว่า <coughs> ฉันจะออนไลน์เด้อ ลาวก็ <coughs> โอนเงินเข้าบัญชีให้จั่งซี้แหม แล้วก็ดีอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าโรสสวดมนต์นำ แล้วก็ฟังบทสวดมนต์นำจั่งซี้แหม มันอาจจะขัดเกลาสิ่งที่แบบว่าเฮาคิดหนัก เฮาคิดแย่ออกไปเนาะ ก็เลยคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ที่จริงแล้วมันบ่ใช่เนาะ เพราะว่าเฮาใจร้อนเองนะคะ แต่ว่าลาวก็ให้รถทุกเดือนอยู่นะคะ ให้อยู่ แต่รถก็เหลือโตนลาวอยู่ที่ว่าลาวผ่อนค่างวดรถให้นะคะ เดือนละ 400 480 มั้งนะ แล้วทีนี้ก็ค่าเช่าบ้านก็มาขึ้นอีกเนาะ เดี๋ยวรถสิไปเว้าแชร์อีกเด้อค่ะว่า เงินเดือนสามีรถได้ส่ำนี้ สามีรถจ่ายออกไป จ่ายนู่นจ่ายนี่ แล้วมันสิเหลือเก็บส่ำใด บางคนคิดว่าฝรั่งนี่มีเงินเยอะ นู่นนี่นั่น มีเงินเก็บจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังนะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ แล้วเป็นหยังรถคือจั่งบ่ขอเงินสามี รถบ่เอ่ยปากขอเงินสามี มีแต่สามียื่นให้นะคะ สามีเอาเข้าบัญชีให้ จะเข้าน้อยเข้าหลายก็เรื่องของเพิ่น บางคนก็ว่า อุ๊ย คือขอน้อยแท้ คือบ่ขอหลายๆโลด นู่นนี่นั่นนะคะ บางทีเพิ่นบ่ฮู้ภาระของพวกเฮาเนาะ แล้วตรงนี้รถสิมานั่งเล่านั่งแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าเมียฝรั่งอยู่ในต่างแดนเนี่ย เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นคล้ายๆกันบ่จั่งซี้แหม เพื่อสิเป็นกำลังใจ มีกำลังใจให้พวกเจ้าแหน่ว่า เออ เขาก็ยังเจอเยอะกว่าฉัน เขาก็ยังสู้นู่นนี่นั่น เขาก็ยังอยู่ นะคะ เดี๋ยวรถสิมานั่งเล่านั่งแชร์ มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเปิดถุงเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มาแชร์ในการรีเทิร์นเสื้อผ้าคืนนะคะ ตรงนี้เนาะ จั่งใดก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันพ่อ วันที่ 19 มิถุนา 2022 ของอเมริกานะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตาม ไปแล้วนะคะ